เว้ยคือแต่เว้ยแต่อีตัวถึงยังไม่ได้แจ็คอันอยู่ กราบเรียนไปยังพี่น้องที่น่ารักทุกๆท่าน นะครับนี่ไม่ใช่งานวันเด็กนะครับไม่ได้มาแจกของนะฮะ มีการบ่นด้วยเฮ้ยกูไม่ได้ว่า ต่อไปถ้าเกิดว่าใครเรียกร้องขอของจากก้อง ห้วยไร่ผมจะเอายาสลบไปโปะนะฮะ โปะแล้วสลบไปให้มูอุ้มออกไปข้างนอกอุ้มออกไปข้างนอกจะถิ่มลงน้ำเริ่มสิตายน้ำไอ้ถิ่มไม่ต้องต้องฟังห่วยนะ เมื่อวันที่เก้าที่แล้วผมปล่อยเพลงเพลงหนึ่ง สองอาทิตย์แล้วนะครับชื่อเพลงว่า พยังก็ อุ้ยคือเบ้าดีแท้ ไอเสือไม่เล่านะครับไอเสือไม่เพิ่งนะอุ้ยคือเบ้าดีแท้ หมื่นตัวเป็นยังต้องเห็ดปากกันสั้นหมื่นตัว ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ อย่าข่มขู่ศิลปินนะฮะ อย่าขู่นะครับผมผมมามอบความสุขนะครับอย่าให้ทุกคนมีความเหิมหรือความหลิมนะฮะต้องความสุขอย่างเดียวนะครับ จัดมาเลยครับโอละหนอเป็นผู้ใดลองซอยจังสีแจกมาที่นี่นะ มันต้องแลกกันสิ เฮ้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  ไม่ยาวไม่ฟรีสไตล์คนคือใครมองเราไม่ดีบ่าวบ้านนอกแต่งตัวเกาหลีฟังเพลงอินดี้ป๊อปแดนและบอยแบนด์ คนอีสานหน้าตาดีชูมือสูงๆไว้หน่อยแล้ว เย้เย้ ใช้ชีวิตและที่มันแตกต่างกินนอนนั่งก็ก้องคนเลียจนนี่พอเพื่อใจละเหียสุดท้ายจะหูโตตนแล้วเป็นจังใด เกิดเป็นคนอีสานเลือกกับคนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำยังจนยังจำมีที่บ้านเฮาเสียง แคนเสียงแคนยาวยาวจะยาวยาวลำเจ้ายาวยังเป็นลำวงตกที่โตละเกี่ยวสาวบ่ลืมเรื่องราวบุญที่คือสองและของคืน อยู่ในสั้นใดแล้วก็ตายบ่ลาบอยากได้ขึ้นกลับเมื่อเฮือนคือเก่าคงสิคือคำผู้เฒ่าเว้าคันเจาะเลือดเจ้าสิเห็นแต่เล่าอ้อยอ้อย เกิดเป็นคนอีสานเลือดกับคนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำยังจนยังจำมีที่บ้านเราเสียงพิณเสียงแคนยาวยาวจะยาวหมอลำเจ้ายาวอยากได้ลำวงก็คือต้องเกี่ยวเสาบ่ลืมเรื่องราววันนี้สิสอนและขอสู้ อยู่ในซ้ำใดแล้วก็ตายบ่หลับยังได้ขึ้นกลับเมื่อเฮือนคือเก่าคงสิคือคำผู้เฒ่าเว้าคันเจาะเลือดเจ้าสิเห็นแต่เล่าโอ้ย เกิดเป็นคนอีสานเลือกกับคนอีสานมีบุญต้องมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำยังจนยังจำวิธีบ้านเราเสียงพิณข่าว ยาวจะยาวหมอลำเจ้ายาว เกี่ยวเสาบ่ลืมเรื่องราววันนี้สิสอนและขอ เสียงพิณข่าว โอ้ละนอโอ้ละนอโอ้ ยังเป็นบ่าวไทยบ้านยังเป็น ยังเป็นบ่าวไทยบ้านบ่ลืมเสื้อสาดเผ่าพันธุ์ยังเป็นบ่าวไทยบ้านโอ้โอ้ละนอโอ้ ยังเป็นบ่าวไทยบ้าน ยังเป็นบ่าวไทยบ้านบ่ลืมเสื้อสาดเผ่าพันธุ์ยังเป็นบ่าวไทยบ้านโอ้โอ้ละนอโอ้โอ้